จังหวัดชุมพรครับจัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสมาคมสังคมสภาสังคมสงเคราะห์นะครับ76 จังหวัดประจำปี 2566 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ โดยสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รวมกับเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรชมรมแม่บ้านมหาไทยจังหวัดชุมพรสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดชุมพรและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์76 จังหวัดประจำปี 2566 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 เลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 20 ตำบลสลุยอำเภอท่าแซจังหวัดชุมพรนะครับ
โดยนายวิสาภูลศิริรัตน์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านก็เป็นประธานในพิธีนำข้าราชการเจ้าหน้าที่คณะครูนักเรียนแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมพิธีค่ะถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นเปิดกรวยถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก่อนที่จะรวมกิจกรรมโครงการเลี้ยงอาหารกลางวันพระราชทานแก่เด็กนักเรียนก็สร้างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนชุมพรปัญญานุกูลเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับโครงการนี้เกิดขึ้นจากน้ำพระทัยเปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจำนวน2 ล้านบาทคืนแก่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในโอกาสที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายดอกมะลิงานวันแม่แห่งชาติจำนวน2 ล้านบาทเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมพุทธศักราช 2541 พร้อมทั้งได้มีพระราชสวนีให้จัดตั้งกองทุนอาหารกลางวันเรียงผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนในภาวะวิกฤตด้วยครับ
ค่ะ